การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศในปัจจุบันเป็นปรากฏการณ์ที่มีความซับซ้อนและมีผลกระทบทั้งต่อสภาพภูมิอากาศและชีวิตของมนุษย์ โดยมีองค์ประกอบหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ขึ้นอย่างมากๆต่อไปนี้คือการอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศในปัจจุบันอย่างละเอียด
หนึ่ง เพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลก Global Warming เศร้าอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น เนื่องจากปริมาณก๊าซเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้นในบรรยากาศ ซึ่งเป็นผลมาจากกิจกรรมมนุษย์ เช่น การใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงหมักเบียร์และน้ำมันการเผาไหม้ป่าและการใช้งานสิ่งปลูกสร้างที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ผลกระทบของอุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้นรวมถึงการทะเลขึ้น การลดปริมาณน้ำแข็ง และการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศที่ไม่เสถียรเช่นพายุทอร์นาโดและความหนาแน่นของสายลมตะวันตกเฉียงเหนือที่เพิ่มขึ้น
สอง การเปลี่ยนแปลงแบบสภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงแบบสภาพอากาศรวมถึงการเพิ่มความร้อนในบริเวณที่แห้งแล้งและการเพิ่มปริมาณน้ำฝนในบริเวณที่มีการซึมอากาศเย็นขึ้นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงแบบสภาพอากาศรวมถึงการเพิ่มความเสี่ยงของภัยพิบัติธรรมชาติเช่นน้ำท่วมฝนลดตกและอุทกภัย
สาม ปรากฏการณ์อื่นที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศการลดความหนาแน่นของชั้นโอโซน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของโอโซนที่เฉพาะเจาะจงกำเนิดขึ้นบนชั้นแก๊สในชั้นบรรยากาศสูงการเปลี่ยนแปลงระบบกระแสลมทั่วโลกที่สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นอุตุนิยมอัมพาตและอุตุนิยมลูกพายุ
สี่ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมนุษย์ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ รวมถึงการทำลายนิเวศ และการเสื่อมโทรมของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงงอ ซึ่งส่งผลต่อการเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ การเจ็บป่วย และการสูญเสียทางเศรษฐกิจ